มาพี่น้องเอ้ย ขุดขี้กระเดียนบัดนี้ ขี้กระเดียนขด ใส่เบ็ดกบเบิ่งเด้เนาะ ทางไหนมีกบหลายๆ ตัวใหญ่คัก มีขี้กระเดียนบ้านครับ ตัวบักใหญ่ เป้งๆ หาขุดเอานี่ครับน้ำต้นดอกม่วงนี่ครับ ใต้ห่มบักม่วง มองไหนมีเด้มองไหนมี ก็หลายมองบ่มีก็บ่มีครับ โจกกับบ่เข้า โอ้ตัวใหญ่แฮง ขี้กระเดียนก็ได้พุ่นอ่ะ กินแทนปลาเด้เนาะ ทอดกินแทนปลา คือสิเสียบ <laughs> บ่ต้องเอาไปใส่เบ็ด ทอดเอาครับผม <coughs> ตามพี่น้องมาขุดขี้กระเดียนครับมาตะขุด ขุดพร้อมบ่เนี่ย มันสิหมาน มันขึ้นส่งหมานครับมันขึ้น โอ้หลาย ขี้กระเดียนหลายคัก ปลาบ่หลายขี้กระเดียนหลายหลาย บ่มีคนใส่ครับ พูด ตัวบักใหญ่ ใส่เบ็ดกบนี่จังครับเป็นหยังนี่นี่ กบบ่ค่อยมีครับ <coughs> แต่ใส่คนดูยังบ่ถือกอยู่ พูดขี้กระเดียน หยาบดีเป็นหยังครับซุมนี้ ใส่เบ็ดปลาคือเก่าแหละครับนี่มื้อนี้ หลายโพดขี้กระเดียน มันปลาหลายคือทางอื่นนี่อุ้ยคักไปหยัง ปลาบ่ค่อยหลายครับผมอยู่ทางผม ปลาขี้กระเดียนหลาย ประหยัดครับ จะเฝ้า บ่ทันได้เห็น ซื้อเหยื่อใส่ดอก อู้ยเบิ่งครับ สวรรค์ขี้กระเดียน ทอดกินเนี่ยเนาะ กินแทนปลา บ่ได้ปลาทอดขี้กระเดียนนี่บ่กิน พี่แซ่บ บ่ได้ซื้อกับข้าว เอา เดี๋ยวขอตัวขุดจังหน่อยกันครับผมพี่น้อง พ้อกันอยู่ไหมครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องซุปเปอร์นายครับผม คือเก่าครับผมเมื่อนี้ เปิดตัวอยู่เทิงพี่แล้วครับเถียงหน้าพี่แล้วครับ มาใส่เบ็ดครับผมเมื่อนี้คือเก่าครับหาอยู่หากินคือเก่า น้ำให้น้ำหน้าครับผม ช่วงนี้ใส่เบ็ดน้ำนำในจังน้อยครับผม คือเก่าครับผมเบ็ดเท่า เหลือสามสิบสี่หลังครับสามสิบสี่หลัง หา ใส่เบ็ดน้ำให้น้ำหน้าคือเก่าแล้วครับผม เฮียก็คือเก่าครับผมไปขุดพาพี่น้องไปขุดมา นี่นะครับไม้ห้อง ขี่รถมาเบิ่งบ่รู้ถ้าได้ลงไปอยู่ครับข้างล่างสิมีหม่องใส่บ่ สิมีน้ำมีหยังบ่ <coughs> หาใส่ไปน้ำนี่แหละครับผมว่าสิไปหาใส่เบิ่ง เดี๋ยวสิใส่พี่น้องเบิ่งอยู่จัก สามสี่หลังครับผม บ่รู้ว่าจะหมานบ่หมานนะครับผมหาอยู่หากินน้ำให้น้ำนาพอได้ซื้อ บ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำครับผมพอบ่ได้ซื้อกับข้าว ประหยัดแน่จังน้อยครับ ช่วงนี้ ตกงานครับผมพี่น้อง เต้มาหาอยู่หากินน้ำให้น้ำหน้าคือเก่านี่แหละครับ เบ็ดเขากับสามสิบหลังครับผมโอ้สามสิบสี่หลังครับเบ็ดสามสิบสี่หลังเอาเว้าผิดเว้าถือแล้วบัดนี้ บ่รู้ว่าสิหมานแต่เมื่อคืนนี่หมานครับผม เมื่อคืนนี่ใส่พูน อยู่ข้างล่างพุ่นครับใส่ข้างล่างล่างลงไปพุ่นแต่มื้อนี้สิดันขึ้นมาเทิงๆพี่ครับ ขยับไปขึ้นมาเทิงๆพี่ เสียงเพียงเขาเจ้าเปิดเสียงดังได้จังน้อยครับ ไปผู้ใหญ่บ้านเขาจะประกาศ โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาใส่น้ำกันครับผมเสียงเพียงเขาเจ้าเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์จ้ะ เว้นสิตกดินแล้วครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครับผม หกโมงนิดๆไป ย่างเบิ้งเมื่อกี้ผมย่างเบิ้ง มิดซีดีพี่น้องเลยโอ้ได้มาแล้วมันค่ำแล้วครับ คือบ่บุมีป่าบ่บุครับผม เนี่ยเริ่มใส่ไปนี่แหละครับ พอได้ปนย้อนบ่ แต่หมานบ่มื้อนี้ เป็นมิดมิดซีรีจังไดบุ คือเก่าแหละครับผม ที่ก่อเงียผม ขอยังไง บ่คือกันหรอกครับแต่ละคนหมานไผหมานมัน ของผม ใส่เป็นตัวเลยครับของผม ใส่เดือนหลาย แล้วก็ขุดมาพอได้ยามจักเที่ยวนี่แหละครับพอได้อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปลาน้อยบ่กินหมดก่อนเลยบุ สามสิบสี่หลังเฮาพอได้ปนบ่ เงียบเลยครับผมย่างมาเมื่อกี้นี่ บ่มีฮอดเสียงปลาบ่อน มิดทีดี โอ้ใส้เดือนแห้งค่า แต่ได้ป่นย้อนบ่มื้อนี้ คือนิ่มแท้ ใส่สูงเลยครับมื้อนี้ น้ำก็มีแหน่บ่มีแหน่ครับ ให้เทียปลาใหญ่ ปลาดุก ปลาค่อ มันมาวน อยู่ตรงสูงครับ ใจริมๆไปนี่แหละครับ เพื่อได้ป่นแลง เพื่อได้ต้มส้ม หาอยู่หากินไปครับผม น้ำไห้น้ำหน้าไป ตัวใหญ่ก็กอไปรด มันกินกับที่เดียวมันอิ่มรด มันเห็นตัว เหี้ยตัวใหญ่ มันสิเลียนใส่ตัวใหญ่ๆ หันปลาน้อยบ่เล่นก่อน ใส่กันแล้วแต่ระดับน้ำครับ น้ำน้อยน้ำหลาย มักแล้วแต่ผู้มักมักใส่ ต่ำใส่สูง มีปลากินคือเก่าครับผม มีปลา น้ำตาสีน้ำเป็นแต่มีปลาดุกคือหยังนี่ มีปลาดุกปลาค่อ แล้วเสียงปลาคือเงียบแต่บุ มิดซีรี บ่ดิ้นบ่ตามบ่หยัง มันมานปลาดุกใหญ่นี่แม่ คือมื้อคืน เล่นแขนแท้นี่ครับ ส่วนมากปลาดุกมันสิมาหาอยู่นำแก่ๆจั่งซี้ล่ะ หาใส่เลาะๆแก่ๆอันแท้ไว้ ปลาดุก ปลาค่อใหญ่ มันสิเฟียฝั่ง เสียบแน่นๆจักหน่อยให้เทียบปลาค่อใหญ่ติด เทียได้ปลาค่อใหญ่ไปต้มส้ม ต่อครับ ลุยกันต่อ บรรยากาศน้ำไห้น้ำนาครับผมแต่เว้นสิตกดินแล้วล่ะ ให้แน่นะมื้อนี้เอาหัวแบตมานำครับ ใส่เตรียมมันมืด อยู่ตรงนี้แหละอีกจักหลัง มาปลาดุกมากินเด้อ ดุกไง ลงเลาะๆขี้เกียจอันเที่ย ปลามันสิมาวนซ้อหากินอยู่จั่งซี้แหละปลาดุก ถ้ามันมีปลาดุกดิ ถ้าผมใส่สูงมื้อนี้โอ้ ใส่เบ็ดสูงๆเป็นจั่งใดบุ คือบ่มั่นใจไปย่างเบิ่งก็มิดซีรีไหมครับ นิ่งคัก เสียงปลาสวบก็บ่มี เอาโอเคครับผมพี่น้อง รอลุ้นรอยามน้ำกันครับผมเดี๋ยวขอตัวไปใส่เบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวสิใส่บ่แล้วสิคำก่อน เมื่อพยายามกลับเดี๋ยวสิย่างยามกลับขึ้นมาสู่เบิ่งครับ กันมีแต้มค่อยสิถ่ายเบิ่งครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องครับคำครับผม ไปครับผม พาไปยามเบ็ดครับผมวันนี้ จะมีความหมาน ให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ครับ คืนนี้ ไม้บ่ปานใดครับผมเงียบกิ๊บไม้ก็เลย ย่างยามขึ้นมาก็ร้อนหมดสู่หลังโอ้ มาหอยหลายครับผม หอยกับอีปูน้อยโอ้ จับไปใส่เบ็ดอยู่แต่มันบ่ทันได้ฮอดเวลาใส่เบ็ดเหียอีปูนี่ครับ เหียอีปูมันต้องใส่หน้าหนาว บุแล้วเขาเป็นหมากมันครับไปหาใส่น้ำคลอง น้ำเขื่อนนั่นสิครับ ไปครับผมรุ่นน้ำกัน คืนนี้จะมีความหมานบ่ หรือว่าจะ บ่ได้จักแต้มหาอยู่หากินเนาะครับผมหมาแน่บ่หมาแน่ก็อย่าว่ากันเด้อครับผมพี่น้องเอ้ย สิพอได้ไปป่นแลงป่นง่ายบ่หรือจั่งใด พอได้ต้มส้มต้มแจ่วบ่เฮ็ดแจ่วเฮ็ด พริกบ่หรือจั่งใด ลุ้นนำกันครับผม หลังแรก ยวบยวบนี่ แนวเฮา แนวมันถึง โอ้ เขียงน้อยครับ นี่แหละ รุดไหมรุดไหม รุดไหมสิได้ปล่อย โอ้ย เอาปลาเข็งกับไปปิ้งครับ ปลดแบบจังซี่ล่ะ ปลาเข็งน้อยครับผม บ่ได้ปิ้ง หลังแรกเฮา มันหมานเก็บไปก่อนครับ ถือว่าหมานแล้วครับ ใส่เงี้ยนครับ หลังแรกก็หมานแล้วครับหมานปลาเข็ง เข็งน้อย บ่ใหญ่หรอกครับ กำลัง บ่ได้ซ้ำเมื่อวานหรอก แต่หลายตัวอาจจะได้ป่นครับผม ดูน้ำกันครับผม หลังนี้เป็นจั่งใด มิดซีดีแท้ โอ้เหียหล่อนครับ หลังนี้ หลังนี้บ่หล่อน เอ้าบ่มีปลากินติบัดนี้ <coughs> โอ้ยแม่งเข้าปาก บ่มีปลากินติมันคือบ่หล่อน ตาย โอ้ย เตียงได้น้อ พี่น้องเอ้ย นี่ก็เหี้ยหล่อนโอ้ยตาย หลังนี้ อื้อหือปลาหยังคือเฮ็ดโคโลอยู่ อื้อปลาคอ แข็งจีดี โอ้โหเตรียมสองครับ อืมกินลึก คอครับแข็งจีดี เอา เอาเตรียมที่สองครับผม ขอปลดครับพอได้ทอดครับผม แดดเดียว มันมัน เอามีเป็นยังไง อยู่หัวมุม ปลาดุกเมื่อมายามเนี่ยโอ้ โอ้หล่อน เอาผมจิตไทยตารางที่มันติดนะครับบัดนี้ หล่อนดีหลาย โอ้มีแต่หล่อนแต่บัดนี้ เมียจนสิหมด จังได้หลังนี้คือกลมแท้ โกงนงแท้หลังนี้ โอ้หลังนี้คือโกงแท้ นี่หยังบ่ มันหลุดแล้วติ โอ้ หลุดแล้วบ่นี่ โอ้ หลุดแล้ว โอ้หลุดซ้ำ โอ้เสียดายแท้ อืม หลุดแล้วครับ เอาขอใส่เงียไปก่อนครับผม เสียดายเด้ เสียดายครับพี่น้องเอ้ย ปลาเขาจนเบ็ดจนโกงลง บ่อยู่ครับ นี่ก็ร้อนแล้วนี่ โอ้ย ปลาเข็งอีกแล้ว โอ้นี่ครับผมเตรียมปลาเข็ง เอ้ย เข็งหน่อย เอา เตรียมที่สามพอได้เติมกันครับผม หาอยู่หากิน ของเบิดแล้วครับเป็นปลาพอได้กินครับ โอ้บ่หมันพี่น้องเอ้ย ตาย ย่างจนมาฮอดเบ็ดหลังเก่าหลังแรกที่ยามไป บ่หมันครับผมเหียหล่อนทุกหลังเหียก็จนหมด โอ้ บ่คือครับ มื้อเช้าพุ่นละเอาสิมายามบ่มันแล้วครับ อันบ่ถือปลาบ่มันแล้วเด้ เหียก็สิหมดแล้วล่ะ เหลืออยู่หน่อยนึงแต่บ่ยามต่อดอกครับผม บ่มันได้ปลาเค็งหน่อยสองตัว แล้วก็ปลาควาตัวหนึ่ง เอา นี่แหละครับหาอยู่หากินบ้านเฮา มาแน่บ่มาแน่ครับผม มาตลอดครับ บ่คือครับ โอเคครับผมพอกันมื้อเช้าครับผม จะมีความหมานมาฝากพี่น้องมื้อเช้า สวัสดีครับคืนนี้ สวัสดีครับผมพี่น้องตอนเช้าๆครับผม เช้านี้ก็สิพาพี่น้องมาหาเก็บเป็ดครับผมหลังจากที่ฝนตก ลิ่นๆแห้งๆ ถึงลิ่นทั้งแห้งครับผมมีจังหวะ ไปครับผมเช้านี้พาพี่น้องไปหาเก็บเบ็ดครับผมบรรยากาศเช้าๆครับ กับบรรยากาศ ฟ้าครึมๆครับผม มืดตึ๊บ พาไปหาเก็บเบ็ดครับผม จากสิมีเตรียมจากมีความหมานบ่ได้ครับบัดนี้ หลังจากที่ฝนตก เมื่อคืนนี่กลับขึ้นไปฝนตกแห้งครับ กลับบ้านไปฝนตก บับเลย ฝนตกแห้งขนาด เช้านี้ก็สีลิ่นๆอยู่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปหาจิบเบ็ดกันครับผมว่าจะมีความหมานบ่เช้านี้ จะได้เติมบ่เมื่อคืนนี่ได้ สามแต้มปลาเข็งน้อยสองแต้ม ปลาข้อน้อยตัวหนึ่ง ได้ทอดหนึ่ง เช้านี้สิมีความหมานได้เพิ่มกันบ่ จากฝนที่ตกมาแล้ว หรือสิได้แต่เบ็ดเป่ากลับบ้าน หาอยู่หากินจังซี่ล่ะครับน้ำบ้านเฮา โอ้น้ำเขาเจ้าขาด ไปครับผม มิดมิดแท้ เบ็ดโอ้ยยามเบ็ดมา สามหลัง มิดซีดีครับ เป็นตะคือแท้ เช้านี่ บ่มี ใส่ขึ้นมาสูงๆบ่มีปลาครับผม ต้องหยับลงไปคือเก่า ปลามันบ่ค่อยขึ้นมานะ ปกติปลามันก็ขึ้นมาอยู่คือบ่ขึ้นมา ยามเบ็ดมาหลายหลังแล้วครับ บ่มีปลากินเบ็ดจักหลัง มิดซีดี บ่คือ บ่เป็นตาคือเช้านี้ หล่อนจิกซีก หล่อนจิมิ เอ้า ถือว่ามาเบิ่งบรรยากาศนำไร่นำนาเอาครับ บ่หมานก็ได้ เอ้ยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน มาแน่บ่มาแน่ล่ะครับ พอมันมาใส่เบ็ดครับเมื่อคืนคือบ่เห็นมัน มายามเบ็ด กูเบ็ดเราครับ บ่หมานเตี้ย โอ้ยพอเพิ่นก็บ่หมานกันครับ ฮะ เออ แสดงว่ามาใส่แล้วบ่คือ โอ้มันมาใส่เที่ยหนึ่งแล้วมันว่าบ่คือว่าซั่น ถือเบ็ดกองจองจองกลับบ้าน เจ้าบ่ได้เฮาก็สิบ่ได้ตัว เจ้าเบ็ดบักกำบักงางใหญ่หนึ่ง เฮาสามสิบหลัง แนวติดพี่น้องเอ้ย เข่งน้อย โอ้ มันบ่มีปลา ปล่อยครับ บ่เอา ได้หลายแล้วปลาเข็ง พอป่นแล้วรวมกับซุมนั้น ปาดโถเบิ่ง แนวติดครับบาดนี่เห็นแล้วบาดนี่ เพี้ยบู๊ยพ่อข่อยเอ้ย มี มันจังกึ่ง มันอยู่อยู่พี อีปูเหียน เกลี้ยงตับ ปาดบักใหญ่ครับ ตายเลย ติดแต่มื้อคืน เขาโผปาก นั่นเห็นบ่ มันสิได้ทอดนะ โอ้บักใหญ่ครับ เขาโผปากเหลืองเฮยเลย ตายเพิ่งตายมื้อเช้านี้ โอ้บักใหญ่ครับผม ปาด นี่ก็เขียนผมอีกครับ ตัวนี้ ถ้าตายแล้ว อีปูเหียนมันอ่อนๆอยู่ที่ครับ ที่เพิ่งตายเมื่อเช้านี่ครับ อืม เอา พอได้กินบ่ได้ซื้อกับข้าวครับผมมันหมานบัดนี้ โอ้อ่อนๆอยู่ แต่จนเหลือง อืมขอเก็บครับผม วานสิบ่มีปลาครับ โอ้ย คุ้มเลยครับผมตัวเดียว อืมกับข้าวเช้า พ่อบ่ได้ซื้อครับผมมาขึ้นกับหมันหน่อย เช้านี้หมันหลายแล้วครับบัดนี้ ตัวเดียวนี่คุ้มเลยครับบักใหญ่ครับตัวนี้โอ้ ห้าหกขีดเนี่ย ใหญ่แล้วครับซ้ำนี่สุดยอดโอ้คันบ่ตายเนาะ อู้แน่นอนขนาด เห็นแต่นอนอีเลียดอยู่มันติดเขากับปวกปากเพิ่น บ่ดิ้นเลยครับผม มันหมาน พอบ่ได้ซื้อกับเขาครับผมพี่น้องหาอยู่หากิน มันให้น้ำหน้าเฮาไปจังซี่ล่ะ หมานแล้วครับ ปล่อยปลาเค็งไป ย่างมา ถือปลาคอใหญ่เลยบาดเอา ยอด พอแล้วตัวเดียวนี่นะลูก บ่เอาอีกแล้ว เอาอยู่คันถึกตัวใหญ่ๆวะ อืม ปัดโธ่ พาอยู่ตั้งเทิงบิติ โอ้ แม่นจวด หืมหืมได้ยินเสียงดิ้น ปลาหยังปลาหยัง ยั่วยั่ว หืมปลาค่อน้อย โอ้ ใส่น้อยแท้ โอ้ ตาย กินเลือกกี่ความมึง อุ้ย พ่อกับแม่มึงไปทางไหน มึงมากินเลิกแท้ ตาย ยังบ่น้อ สิปล่อยก็ได้ ปล่อยบ่ได้แล้วครับยันบ่ยัง แต่ยังบ่ ปล่อยเบิ่งดู โอ้ไปปล่อยไปครับน้อยก็บ่ซ้ำนิ้วโป้เว้ย สิเฮ็ดกินจั่งใด ปล่อยครับ ได้ตัวใหญ่อยู่ ดิ้นเจเด็ดเจเด็ดอยู่ ปล่อยอย่างเดียวใส่เบ็ดไม้ มีเสียงดิ้นแหละครับผมหลังหน้ารวบ ปลายัง ยวบยวบ จวดโอ้ปลาเข็งน้อย โอ้ย ผมก็ปล่อยไปเมื่อกี้นี่ก็ตัวซ้ำนี่แหละ ผมได้หลายแล้วปลาเข็งน้อยเต็มไม่เรื่อยอยู่บ้านผมก็ได้ ปล่อยคือเก่าแล้วครับนี่ ตัวน้อย อืม ปล่อยครับผม ปล่อยมันไปหาอยู่หากินมันใหญ่ เอามาใส่เอาช่วงเกี่ยวข้าว ช่วงเขารัวครับ ตัวเดียว ลงตรง ลงตัวเดียวก็อิ่มแล้วล่ะเจ้าของ พอแล้วครับตัวเดียว เสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้อง เก็บเบ็ดเท่า เรียบร้อยครับเบ็ด สามสิบสี่หลัง ได้ปลา คอ ตัวเดียว คอใหญ่ คุ้มแล้วครับ คอใหญ่ตัวเดียวเลย พอได้อยู่ได้กิน พอได้ซื้อกับเขาครับผม ทอด <coughs> นี่ครับผมสรุปเตรียม เช้านี้ ปลาคอ คอใหญ่ครับผม ตัวเดียว โอเคครับผมคลิปนี้จากลาพี่น้องสนิทครับผม ผมมาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดดีนะครับผม พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ของคน อีสาน บ้านเฮา พบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ